กี่เดือน
เดือนเดียวครับเดือนเดียว
แล้วขึ้นมานี่กี่เดือนละ
เพื่อนมานี่
อาทิตย์หนึ่ง
ถึงเดือนหรือยัง
อาทิตย์กว่าอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์อะ
สายแจมอ่ะ
เต็ม
สองสามมั้งครับพี่ไม่แน่ใจ
แล้วตอนนี้อาวุธเท่าไหร่
เอยตอนนี้ครบแล้วครับเป็นฉลามหมดแล้ว
มีไม้พู3 ชิ้นใช่ไหมที่บอก
ใช่ครับไมโครสาม
ปืนหนึ่ง มีดห้า
มีดประมาณแป๊บนึงนะครับพี่ มีดประมาณ3-4ครับพี่
บิลลี่ บิลลี่
อืม
แล้วอันนี้ถามด้วยดิยูเกตอ่ะเขา
ครับ
ครับ
อยู่นู่นเขามีอาวุธป้ามันเตีย
มันติไม่มีครับขึ้นมานี่ดันไม้ให้เขาชิ้นหนึ่ง
บิลลี่
อ้าวเขาอยู่นี่เขามีอาวุธอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
มีมีดครับมีมีด
บิลลี่ได้ยินกูปะเนี่ย
อ๋อก็เหลือแค่ไม้กระแทง
ครับนะครับนะ
เนี่ยถ้าเกิดว่าสมมุติมันมาตั้งแต่ตอนที่มันแบบเดิน ใส่แว่น
โอ้ยถ้ามันมาตั้งแต่แรกนะผมว่ามันเร็วกว่านี้อีกจริง
เออ เดินตอนที่มันเดินมาคุยกับกูป่านนี้มันคงแบบ
ตอนนั้นมันยังมาไม่ได้ครับนะมันยังติดอยู่ไงครับ
นั่งนั่งเก้าอี้มาแล้ว
ติด story มันหนีไม่ได้ครับ
แม่งไอ้เหี้ย แล้วมึงคิดว่ามันกวนตีนป่ะบิลลี่แม่งมาคุยเสร็จปุ๊บแม่งเสือกไปลงผิดที่มึงคิดว่าไงอะ ฮะมันวอตเหมือนกันเว้ยแต่มันคนละสี มันก็จะอะไรผิดปะเนี่ย
มันคงอยากลอง <laughs> มันคงอยากลองก่อนมั้งครับผมว่า
คือไม่นะคือไปนู่นมันแบบ คือคนผมมาคัดออกครึ่งครึ่งแก๊งเลยนะ แล้วก็ไปหาที่มัลติแล้วก็ค่อยขึ้นมานี่
อ๋อ
ใช่ใช่ผม
อันนี้มึงไปหาคนที่มันติดมาด้วยเหรอ
ใช่ใช่ครับก็คือย้ายจากนู่นมัน หลายๆอย่างมันต้องแบบคัดออกถึงครึ่งแก๊งเลยอะ ผมก็เลยเลือกไปลงที่นู่นก่อน
ดีแต่มาก็ถือว่าไว
สวัสดีครับดวง
แล้วอย่ามาบอกนะว่ารู้งี้อะ มาบอกนะว่ารู้งี้
เพื่อน นายก็พูดให้มันมีอะไรเนาะ
ไม่ใช่ก็รู้งี้แบบไอ้เหี้ยมันคุยกับกูมาครึ่งปีแล้วแม่งกลัวเหมือนกวนตีนกูอะไปลงอีกที่หนึ่งมึงคิดว่าไงอะไอเราก็เตรียมโอเคเตรียมแบบเตรียมของไว้ซะดิบซะดีแบบโอเค น้องใหม่มาวะโอเค ไอสัตว์น่ะเน่าอยู่ในตู้ โละขายเทตลาด
เรียบร้อยม็อก มันทำงี้วะ
ขอโทษครับนะ
ที่นี่ซ้ำทุกคนเลยเนี่ย นะมึงอ่ะไอ้รถ
กูมากิ้งก่าเปลี่ยนสีอยู่เลยเพื่อนฝั่งไหนได้เปรียบกูไปฝั่งนั้นก่อนนะ
กูว่ายังไงก็ไม่รอดถ้ามันโตขึ้นอะ
อ่ะแล้ว มึงตัดสินใจได้ยังว่ามึงทำไงเนี่ย
ถ้ามันโตขึ้นในแรปกูบอกให้นะแม่งโดนชิม
ครับ เออดีนะน้ำลายน่าจะเต็มตัวครับ
เลยมันยืดอยู่น้ำลายยืดอยู่พี่ชายผัวมึงอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้พี่ดำ
ใช่ปะล่ะ
ใช่ไหมนะพูดถึงพี่ดำใช่ไหม
เออรอชิม
นี่
สรุปแบบไปรอชิมตอนเขาพร้อมไอสัตว์โดนทอนยับ
แต่เท่าที่ฟังมารอบนี้คนอยากเอาประมูลเยอะเหมือนกันนะ
เกือบทุกแก๊งไงบิน
เออ
ที่ไม่มีรถอ่ะ เหมือนความหวังเขาอะ
ขายหมดอะมีอะไรก็ขายกันหมดอะ
เราได้ซื้อป่ะเราได้ซื้อไหม
ได้ข้อมูลเพิ่มเลยปะ
อ๋อ
เขาขายเกาะแสดงว่าเขาบูตัง
เป็นไงไอ้ม็อกกูบอกแล้วว่าคุ้ม เหมือนมึงได้เลียวเนลเมสซี่ไปอะ
ไปดูบอล
ใช่ครับพี่คุ้ม
โรนลโดก็ได้ครับ
มีวิธีโตอีกวิธีนึงไว้ม็อกเหมาะกับพวกมึงมากเลย
ไงครับนะ
มันจะมีเหรียญหัวกะโหลกเหรียญหนึ่งที่ทำให้มึงโตไวมาก
เหรียญนั้นไม่ชื่อว่าคิโลคอย
มันจะได้จากศิลาบล็อก
ไปจัดเลย
มีโอกาส50-50สุ่มว่าจะได้เหรียญหรือว่าจะได้ power shot 10 หลอด
วิธีนั้นง่ายมากอุ้มคนให้เข้าตู้
ผมว่าปุ๊กปิ๊กผมไม่น่าอำนวยครับนะ
แม่ง
แต่รถแก๊งมันไม่ไหวจริงนะ
ไม่ไหวจริงครับ
รถมันไม่ไหวจริง มึงเจอคามาโชอยู่เลย
แล้วสีก็คามาโชครับนะ
นะโทษนะมองมึงได้บ้านมาได้ไงวะเนี่ย
แต่มึงไปเอาหินมาแล้วมึงจะเอาดิวอ่ะก็ไปคุยกับไอ้ไฮรอคุยอยู่
ได้ครับบอสเดี๋ยว
อันนี้นมผงเขาปิดดิวไปแล้วนะ ได้เรือไปแล้วนะ3 ลำอ่ะ
โอ้โหเขาดิวอะไรครับนะ
เขาดิวไอ้นี่คลิปโปรโมทประเทศ
อ๋อ จริงเหรอ
เต้นได้ปะล่ะเต้นได้ปะล่ะ
ได้ครับ
เอาปะล่ะเอางี้ไหมล่ะม็อกเอางี้ไหม
ครับ
เดี๋ยวเปิดดิวให้เลย แบบ
ยังไงนะ
แต่ว่าม็อกต้องถอดนิดนึง
<laughs>
ม็อกรู้จักหมีแพนด้าไหม
ครับนะ
วาดหัวนมให้เป็นตา ได้ตัวแล้วเอาได้ตัวแล้วเอาตังค์มา เอาตังค์มาให้คนเสียหายอ่ะ
ไอ้ม็อก
ใช่จ้ะ
ถ้าเองทำน้าน่าจะให้สัก2,000 กล่องมั้งดูทรงละ
ของเนี้ยมันวัดใจหัวหน้าแล้วเว้ยว่าถ้าเกิดว่าทำเพื่อน้องไม่ได้แค่นี้มันอยู่ลำบาก
เอาแล้วแสดงว่าให้จริงเมื่อกี้เสนอไปได้เล่น2,000 กล่อง
จริงบิลลี่เลียจักรแล้ตัวเองยังทำมาแล้วเลย
ใช่เหรอพี่
อะไรนะ
ครับเราดูผมครับ
แล้วว่านะ
เรียวใครอ่ะ
พี่เลียจักรแล้ตัวเองเหรอ
จะบ้า คนที่อะไรเลียจักรแล้ตัวเอง
ใครเลียถึงมึงวะ
เออ
ถึงนี่วะ
อันนี้มึงเลียข้อสอบตัวเองถึงป่ะเอางี้ดีกว่า
ไม่ถึง
มึงเลียข้อสอบแล้วถ่ายคลิปให้น้าดูอ่ะเดี๋ยวน้าช่วยมึง
ปีหน้ามันก็เลียไม่ถึงไอ้เหี้ย
ม็อกลองดูนะ น่ารักด้วยนะดังด้วยเปิด ได้ทั้งชื่อเสียงแก๊งได้ทั้งเงิน
อับอายดีนะ
อับอายยังไงบีแพนด้าเขาว่าน่ารักใช่ไหมแรป
ม็อกพูดให้แล้วเนี่ย2,000 กล่องนะให้
ขนาดแรปยังแพนด้าเลย
2,000 กล่องม็อก
ไม่ให้ดิวทองหนักกว่า 2,000 กล่องอีกจริงรถประมูล2 คันเลยนะเว้ยดิวทองอ่ะ จริงปะล่ะ ถ้ามันน้อยเกินไปเอาหมีแพนด้ามีหนวดก็ได้
นั่นแหละก็เหมือนเดิมวาดว่าตรงหัวนมให้เป็นลูกตาแล้วก็วาดตรงใต้สะดือเป็นหนวด
ใช่แล้วก็ตรงสะดือขอเป็นปากปลาหมึกนะ
พี่เจมีตัวอะไรบ้างวะ
มีอยู่
มึงเคยเห็นนี่ปะล่ะ
สวัสดีครับพี่ด้วย
กูจำได้แน่เลยเฮียนี่ ไอ้เฮียนี่จำได้แน่เลย
ฮัลโหลพี่
เออ
ด้วยรับคนไหมครับ
ไม่รับไม่รับรับแต่ไม่รับมึง
ไอ้เหี้ยนี่ปากดี
แล้วเฮียอะไรค่ะ
เอาที่ตู้ได้ไหมเขากำลังจะไปตู้
เฮ้ยศาสตร์เก่าดิเฮีย
พอตัวไอ้สัตว์
เกาดิหนีเฮีย
ทำยังไงเวดีจริง ไอ้สัตว์เอ้ยเสียเวลากูเฮ้ย
สวัสดีครับพี่ แล้วครับพี่
สวัสดีครับ
ว่าไงน้องว่า
แก๊งพี่รับคนอยู่ไหมครับ
ไม่รู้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 ไปไกลๆกันไปเด็กกันไหนเนี่ย
อ๋อ ผมมีของครบนะครับพี่ ไม่รับเหรอครับพี่
เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรบ้างเนี่ย
มีมีดมีไม้ มีปืนมีสนับมีขวาน
โอ้โหแม่งฟอร์แก๊งจัดเลย ไหนดูปืนดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ว่าแล้ว แล้วมีอะไรอีกไหนดูขวานหน่อย ดูขวานหน่อย
ไม่ได้พกมา
ดูขวาน อุ้ย ไหนขวานมีพิษไหมน่ะ อุ้ยฟอร์แกงจัดเลย
ใช่ครับพี่ เดี๋ยวผมไปเอาให้ครับเดี๋ยวผมมาแล้วเจออีกเดี๋ยวผมโชว์
ดูบัตรประชาชนหน่อยได้ไหมชื่ออะไรอ่ะ ใครอ่ะ
กันได้
เอาปืนก่อน เอาของโชว์ก่อน รู้ ทำไมเทสก่อน ไอ้เท็ด
พี่
อยากได้เงิน100,000ป่ะ
เงิน100,000ทำไมอะพี่
อยากได้ไหมอยากได้ไหมถามว่าอยากได้ไหม
อยากได้อยากได้
ไปเดี๋ยวเอาเงินแดงไปแลกแล้วแลกเช็คให้พี่หน่อย ได้ไหมเอาไปเลย100,000เห็นไหมเนี่ย
ไม่แล้วพี่เจอจูเงินแดงแล้วเหรอ
เจอแล้วไอ้ไฟ
อ๋อไอ
เฮ้ยอย่าพูด
รูปล่าสุดใช่ปะ
เออ
โอเคโอเคพี่
เห็นไหมเดี๋ยวแลก300 ล้าน ถ้าสมมติพี่โดนใบแดงเดี๋ยวมึงเอามึงฝากของในตัวพี่ด้วย
300 ล้าน พี่เสกมาปะเนี่ยอันนี้
เดี๋ยวพี่ต่อไปเดี๋ยวไปแลกกันหน่อย
ได้ครับพี่ได้ได้
โชว์หมดเลยอ่ะงานโชว์อ่ะ สวัสดีครับหลิว ไป ไม่ผม <laughs> ไม่ใช่ที่แปด ไม่ใช่ที่แปดคนอื่นไปทั่วเลยอะ
ครับพี่
เออผ่านว่ะ
โคมีแก๊งเราเช่าต่ออ่ะ7 วัน นี่มันทำอะไรเนี่ย มาขึ้นมาหาพี่น้องเลิฟไอ เสื้อชมพูอ่ะ เดี๋ยวรับเงินกันเดี๋ยวพี่เดี๋ยวมาพี่ นี่นะเดี๋ยวพี่เอาพาเนี่ย ไหนขวานส่วนแรกป้าแพนเขาจะไปยังครับ พี่ไปรับเงินในนี่ก่อนนะค่ารถ500โล
ว่าพี่
เสียงเป็นไรเนี่ย
ผมใช้เสียงนี้เล่นครับพี่
ชื่อไหนไหนดูบัตรประชาชนนี้บอกใช้เสียงนี้เล่นนะ ได้ไหมความจริงใจอ่ะ
ชื่อไว้
ฮะ
ชื่อไว้
ไว้ไหน
ไว้วิด
เอาดีๆเอาดีๆดีๆไหนไหนพี่ดูบัตรดิอ่า
ใช่ใช่ ได้เอาได้
เฮ้ยจริงใจอ่าเดี๋ยวดิ
เมื่อกี้พี่จะดูอะไรบ้างนะเออผมให้พี่ดูก่อน
ดูบัตรอย่างเดียวกับขวาน
นี่
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ขวานนี่มาเชสโนนี่ อันนี้มันไม่ใช่
อ๋อขวานโทษทีครับนี่
อันนี้ขวานบอกเลยเนี่ย
ลองไหมพี่
ไม่พี่ตาย
อ่ะ นี่ แล้วก็นี่ครับพี่นี่
อะไรนะอะไรนะ
นี่
โอ้โหมึงโอ้โหมึงมีหมดทุกอย่าง
แล้วก็นี่ นี่พี่
นะ มึงมีสองเล่มเลยเหรอมึงไม่ขึ้นเล่มเดียวพออะน้อง
นี่
โอ้โหมึงมีทุกอย่าง คือสะสมมาเหรอ
ใช่ครับพี่
แล้วฝีมือมีไหมนี่
ไม่มี
โอ้ย
พี่พอเทนผมได้ไหมล่ะ
ไหน
เฮ้ยโอ๊ย
ไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้ว ไหนมันดีชัว
กูใช่ปะ มึงจะเอากูใช่ปะ
เฮ้ย
ปอนแม่ง
ในตัวพี่มีไอดีน้องชุบหน่อย จะไปรับเงินก่อน เฮ้ยชุบพี่หน่อยชุบพี่หน่อยชุบพี่หน่อย โอ้โหเฮีย ทำกันอย่างนี้โอเค ไม่ไปไหนน้องไปไหนไปไหนไปไหน
ผมเอาไปไว้ที่รังเขียวนะครับพี่รับ
เฮ้ยไปด้วยไปด้วย ไปแล้ว
นะครับพี่ ผมเป็นนายก
อืม
ผมเป็นนายก
ยกอะไรอ่ะ
ชื่อตู้
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ฮัลโหลครับ ครับว่าไงครับ
ใช่ครับพี่
ใช่ครับ
ไอ้ตอส
เอาเงิน
เฮ้ยอะไร
ไอ้เหี้ยพี่ต่อไอ้สัตว์ พี่จะเล่นกูอย่างนี้เลยเหรอ แล้วเมื่อกี้ไม่โดนนี่เมื่อกี้ไม่โดนเอเมนี่ตายนะเรียบร้อยนะ